จังหวัดนครราชสีมาหรือที่รู้จักกันในชื่อ โคราช กลายเป็นเวทีสำคัญของการซ้อมรบทางอากาศครั้งใหญ่ของกองทัพอากาศไทยในปีนี้ท่ามกลางความตึงเครียด ในภูมิภาคเอเชียกองทัพอากาศไทยได้นำกำลังรบหลักทั้ง JAS 39 Gripen F-16 Fighting Falcon และ F-5 Tiger 2 เข้าร่วมการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบ พร้อมแสดงพลังการโจมตีทางอากาศ ด้วยอาวุธนำวิถีและระเบิดแม่นยำขั้นสูง เครื่องบินรบไทยเข้าประจำการแนวหน้า การซ้อมรบครั้งนี้ถือเป็นการทดสอบขีดความสามารถเชิงรุกของฝูงบินรบไทย โดยมีไฮไลท์อยู่ที่การนำ JAS 39 Gripen เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์จากสวีเดนที่ขึ้นชื่อเรื่องระบบเรดาร์และการเชื่อมต่อข้อมูลขั้นสูงมาปฏิบัติภารกิจร่วมกับ F-16 ซึ่งเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศทั่วโลกและ F-5 Tiger 2 ตำนานแห่งเวหาที่แม้จะอยู่ในระบบมานานแต่ยังคงประสิทธิภาพสูงในการสนับสนุนภารกิจ ระเบิดนำวิถี GBU 12 และจรวด AGM 65 Maverick ลงสนามจริง ในครั้งนี้กองทัพไทยได้เผยโฉมศักยภาพของอาวุธนำวิถีที่ครอบครองไว้ทั้งระเบิดนำวิถีเลเซอร์ GBU 12 ที่มีความแม่นยำสูง และขีปนาวุธ AGM 65 Maverick ที่ออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายทางยุทธวิธีเช่น รถถังและฐานที่มั่นการยิงอาวุธเหล่านี้ จากอากาศสู่พื้นจริง ในสภาพสนามรบจำลองแสดงให้เห็นว่ากองทัพไทยมีขีดความสามารถในการปฏิบัติการรบทันสมัย ไม่แพ้กองทัพชั้นนำของโลก การฝึกยิงจรวดและภารกิจโจมตีเป้าหมายจำลอง ในระหว่างการซ้อมรบมีการจัดภารกิจจำลองโจมตีเป้าหมายภาคพื้น ด้วยการวางแผนบินที่ซับซ้อน เริ่มจากการลาดตระเวนการเข้าสู่เป้าหมาย และการยิงอาวุธด้วยความแม่นยำสูง โดยการใช้งาน GBU 12 ต้องอาศัยการชี้เป้าด้วยเลเซอร์ที่ประสานงานกันระหว่างเครื่องบินและหน่วยควบคุมภาคพื้น ซึ่งนักบินไทยสามารถดำเนินภารกิจได้อย่างไร้ที่ติ ฐานทัพโคราชศูนย์กลางความมั่นคงทางอากาศ ฐานทัพอากาศโคราชกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของกองทัพอากาศไทย ในการเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาค ไม่เพียงแต่รองรับฝูงบินที่ทันสมัยเท่านั้นแต่ยังเป็นสถานที่ฝึกยุทธวิธีการซ้อมรบ และการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการบินขั้นสูงฐานทัพแห่งนี้ จึงเป็นเหมือนป้อมปราการทางอากาศที่พร้อมตอบสนองทุกสถานการณ์ฉุกเฉิน ปฏิบัติการลับเสริมสร้างขีดความสามารถรบ แม้จะเป็นเพียงการฝึกซ้อมแต่ภารกิจหลายส่วนของการซ้อมรบครั้งนี้ถือว่าลับสุดยอด โดยเฉพาะในส่วนของการบูรณาการข่าวกรองระบบอิเล็กทรอนิกส์การรบ และการตอบสนองต่อภัยคุกคามทางไซเบอร์กองทัพอากาศไทย ได้ทดลองระบบสงครามสมัยใหม่ ที่สามารถรับมือกับภัยคุกคามที่ซับซ้อนในอนาคตทั้งจากอากาศพื้นดินและแม้แต่จากอวกาศ ไทยโชว์ศักยภาพ อาวุธล้ำสมัย พร้อมรบเต็มรูปแบบ หนึ่งในจุดเด่นที่ได้รับความสนใจจากต่างประเทศคืออาวุธที่ใช้ในการซ้อมรบครั้งนี้ล้วนเป็นอาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ที่ไทยได้จัดซื้อ และพัฒนาร่วมกับประเทศพันธมิตรทั้งสหรัฐและยุโรปไม่ว่าจะเป็น GBU 12 ที่ใช้เลเซอร์ชี้เป้าหรือ AGM 65 Maverick ที่ยิงจากระยะไกล พร้อมกล้องนำวิถีด้วยอินฟราเรดทั้งหมด ถูกใช้จริงกับเป้าหมายจำลองอย่างแม่นยำระดับเซนติเมตร การฝึกแบบผสมผสานหลายมิติเสริมสร้างประสบการณ์จริง การฝึกในครั้งนี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะภารกิจรบอากาศสู่พื้นแต่ยังรวมถึงการบินประกบการป้องกันตนเองจากอาวุธภาคพื้นดินและการบินหลบหลีกเรดาร์ของข้าศึกโดยนักบินจะต้องบินในระดับต่ำความเร็วสูงและเปลี่ยนเส้นทางบินตามคำสั่งฉุกเฉินซึ่งถือเป็นการฝึกที่สมจริงและเสริมสร้างประสบการณ์ในสถานการณ์วิกฤตอย่างแท้จริง ข่าวฮอตวันนี้ที่ทั่วโลกจับตามอง คลิปจากการซ้อมรบดังกล่าวเริ่มปรากฏในสื่อโซเชียลทั้งจากหน่วยข่าวทหารไทยและสื่อมวลชนต่างประเทศ โดยเฉพาะช่วงเวลาการปล่อยระเบิด GBU 12 ที่สร้างแรงระเบิดถล่มเป้าอย่างแม่นยำ รวมถึงการยิง AGM 65 จาก F-16 ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการทำลายเป้าหมายสำคัญในสนามรบ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้หลายประเทศในเอเชียต้องหันมามองศักยภาพกองทัพไทยใหม่อีกครั้ง กองทัพไทยยืนหนึ่งเรื่องความพร้อมรบยุคใหม่ ด้วยการฝึกที่เข้มข้นและการใช้อาวุธล้ำสมัยกองทัพอากาศไทย แสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการป้องกันประเทศ และการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคด้วยความสามารถของนักบินที่ผ่านการฝึกจากมาตรฐานเนโตระบบอาวุธที่แม่นยำระดับโลก และการวางแผนยุทธวิธีขั้นสูงไทยกำลังกลายเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการรบทางอากาศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บทส่งท้าย ความมั่นคงแห่งฟ้าไทย การซ้อมรบที่โคราชไม่เพียงแค่แสดงพลังทางทหารเท่านั้นแต่ยังส่งสารสำคัญว่าประเทศไทย พร้อมเผชิญหน้ากับทุกความท้าทาย ด้วยความร่วมมือระหว่างคนไทย เทคโนโลยี และยุทธศาสตร์ที่ทันสมัยกองทัพอากาศไทย ไม่ได้เป็นเพียงกองกำลังป้องกันประเทศแต่คือกองกำลังที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน และส่งเสริมเสถียรภาพในภูมิภาคให้มั่นคงอย่างยั่งยืน